ให้ข้าวงัวตอนเช้า ให้ข้าวงัวตอนเช้าพี่น้อง ให้ข้าวงัวตอนเช้า เอาข้าวให้มันกินพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าเอาข้าวให้มันกิน จะได้สวย จะได้งาม จะตุ้ยพีนะจ๊ะ มื้อนี้ ขี้มันเราก็เก็บกองไว้ เอาไว้ใส่ผักใส่ต้นไม้พี่น้องเอ้ย ขี้มันเราก็เก็บไว้ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ขี้มันเราก็เก็บกองไว้ อนามัยขี้มันกองไว้เป็นบ่อนเป็นที่นะจ๊ะ ไว้ใส่ต้นไม้ นะ ทองคำแม่นะ ทองคำแม่ เอาข้าวให้กินแล้วก็ปล่อยยามเช้าพี่น้องเอ้ย มาตอนแลงก็เอาให้กินอีก เอาหำให้กินก็ได้ เอาข้าวให้กินก็ได้นะ เอาขี้มันโฮมไว้ไปใส่ผัก เอาไปใส่เครื่องปลูกพี่น้องเอ้ย โฮมขี้งัวไว้ ตอนเช้ามาเราก็ปล่อยพี่น้องก็ปล่อยงัว ไปหากินหญ้าเองมัน ค่ำมามันก็มาพี่น้อง ไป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  ไปไปนางสบายเงินนางสบายเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไป สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี